นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องบ่วงรักมาเฟียตอนที่10พอช่อจันได้ยินริคาโดพูดอย่างนั้น เธอก็ตระหนักได้ว่าฐานะที่แท้จริงระหว่างเธอกับเขาคืออะไร นี่เธอดันหลงลืมตัวตนอยู่ชั่วครู่เพราะสถานะแฟนหลอกๆของเขา ที่แท้เธอก็แค่นางบำเรอของมาเฟีย ที่เผอิญคิดติดบ่วงหลงทางเข้ามาอยู่ในกับดักของเขา ท่าทางของหญิงสาวจึงแข็งตัวขึ้น จนริคาโดรู้สึกได้ เขาคร่ำครวญอยู่ในอก มันก็ดีเหมือนกัน เมื่อถึงเวลาจะต้องจากกัน ทั้งเขาและเธอจะได้จากกันด้วยดี ถ้าคุณไม่อยากไป ผมจะให้ภาคภูมิไปซื้อให้ก็ได้ ผมตามใจคุณอยู่แล้ว เขาว่าอย่างไม่ยี่หระ และเธอก็ตัดสินใจจะไปซื้อเอง เพราะยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ตอนนี้เธออยากจะลืมเขา อยากจะจดจำฝังใจให้ลึกซึ้งถึงสถานะของตนเองว่าเธอน่ะเป็นอะไรกันแน่กับเขา จะได้ไม่ลืมกำพืชของตัวเอง ทว่าเขากลับยิ้มเยาะแล้วลุกขึ้นจากตักนุ่มนิ่ม เมื่อเห็นดวงตาสีดำสนิทแข็งก้าวขึ้นอย่างปลอบใจ เขาไม่ได้ตั้งใจจะตอกย้ำอะไรกับเธอหรอก แค่อยากให้เธอเข้มแข็ง จึงดึงเธอเข้าใกล้ ท่าทางไม่ได้อ่อนโยนสักนิด ยังไม่ทันปฏิเสธ เขาก็จูบเธอเข้าเต็มรัก มันเป็นจูบชนิดเอาเป็นเอาตาย จนช่อจันหายใจหายคอไม่ทัน รีบไปรีบมานะ ฉันชักจะมีอารมณ์ซะแล้วสิ เขากระซิบอย่างไม่ปิดบัง ดวงตาสีเทอร์ควอยไม่ปกปิดอารมณ์ปรารถนาเลยสักนิด คิดอีกที เปลี่ยนใจดีกว่า จู่ๆเขาก็อุ้มเธอไปวางลงบนเตียง ก่อนจะปลดกระดุมเสื้อของตนเองแล้วขึ้นคร่อมร่างเล็กๆ ที่จ้องมองเขาอย่างตื่นๆ คุณบอกให้ฉันไป ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น เขากระซิบกระซาบ แล้วกดตัวของเธอให้อยู่ใต้ร่างของเขา จับมือเล็กให้สำรวจตรวจตาความพรั่งพร้อมของเขา ซึ่งอยู่ในกำมือของเธอ ไม่กี่นาทีต่อมา ช่อจันก็ได้แต่ครวญคราง เรียกริก ริกคะ ไม่ขาดปาก เพราะเขายังไม่พอเพียงสำหรับความหวานที่เขาได้รับจากตัวเธอ ยิ่งเห็นเธอโกรธ อารมณ์ของเขาก็ยิ่งปั่นป่วน เหมือนมันมีบางอย่างในตัวเธอ ที่เขาไม่อาจปล่อยให้มันหลุดรอดออกไปได้ ไม่บ่อยครั้งนัก หรืออันที่จริงมันแทบไม่มีเลย ที่เขา จะต่อล้อต่อเถียงกับใคร โดยเฉพาะกับผู้หญิง ยิ่งโซฟียิ่งไม่ใช่ เธอเอาใจเขามากจนเขาตกหลุมรักเธอ และด้วยความคิดนี้ เขาก็ไม่เคยคิดว่าคนอย่างเขาจะรักใครได้เช่นกัน แต่สำหรับช่อจันทร์ ตั้งแต่เขาได้พบเจอเธอ เขาก็ไม่อาจหักห้ามใจได้ เหมือนกับว่าเธอมีพลังอำนาจพิเศษบางอย่าง มาทำให้ความคิดและทัศนคติของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เรียกฉันว่าริกอีกสิ สัมผัสฉัน ใช่ สัมผัสฉันแบบนั้น แบบนั้นแหละ ดี ที่รัก ฉันชอบ ทำอีกสิ ทำอีก เขาส่งเสียงครางกระเส่าแหบพร่า ขณะมองความกำยำ ที่อยู่ในอุ้งมือเธอ ริก เธอตอบรับเขาอย่างไม่มีเหตุผล ร่างกายของเธอตอบสนองกับเขา มันทำให้เธอปฏิเสธเขาไม่ได้ และเธอก็แทบเป็นแทบตาย หากไม่ได้ดังใจปรารถนา แม้ว่าเหนื่อย แม้ว่าจะทรมาน แต่เธอก็ได้รับความสุข สุดท้ายเธอก็เรียกเขาจนเสียงแหบแห้ง และปล่อยให้เขาพาเธอล่องลอยไปดังความฝัน ตื่นมาอีกครั้ง ก็มีถุงกระดาษที่มีเสื้อผ้าของเธออยู่ในนั้น 4-5 ชุด ราวกับว่ามันเป็นของบรรณาธิการจากมาเฟียให้นางบำเรอของเขาเพื่อเป็นของรางวัล ที่เธอสามารถทำหน้าที่ได้อย่างถูกอกถูกใจ ส่วนตัวของเขาเธอหาไม่เจอ จึงได้แต่ถอนหายใจ น้อยใจในวาสนาที่แสนต่ำต้อยของตัวเองที่ได้รับจากเขา ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้าย ทั้งชีวิตของเธอไม่เคยมีคนรัก แต่มีโอกาสได้เป็นนางบำเรอของมาเฟียเชียวนะ แถมยังหล่ออีกด้วย จะภูมิใจดีหรือเปล่าเนี่ย เธอส่ายหน้าอย่างละอาใจให้ตัวเอง ก่อนจะอาบน้ำและออกมาพบว่าริคาโดเตรียมตัวเดินทาง เหมือนมีเรื่องด่วนมากๆ แต่งตัวเถอะ เราจะกลับกรุงเทพกัน เธอได้แต่กระพริบตาปริบๆ เขาจึงดึงข้อมือของเธอ เพื่อเร่งเร็วเข้าเถอะ เขาตีก้นเธอดังแปะเบาๆเหมือนหมั่นเขี้ยว ก่อนที่เขาจะยิ้มออกมา ตั้งแต่เจอกับเธอ มีอะไรหลายอย่างที่เขาอยากทำมากมาย โดยเฉพาะสิ่งที่เขาไม่เคยคิดจะทำมาก่อน ช่อจันสะดุ้งกับแรงมือที่ตี ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะกล้าเล่นแบบนี้ ไม่นานเธอก็พร้อม เพราะไม่ใช่สาวที่แต่งตัวนาน ผมของเธอยังชุ่มแต่เธอไม่สน ได้แค่โทรศัพท์บอกลุงของเธอว่าเธอจะต้องกลับกรุงเทพ แถมยังพูดปดคำโตไปว่าเธอมีงานด่วน เพราะไม่อยากให้ลุงเป็นห่วง ทั้งที่บอดี้การ์ดของริคาโดก็ยกโขยงไปที่กรุงเทพกันหมด พอมาถึงเขาก็เอาช่อจันมาปล่อยลอยแพทิ้งเอาไว้ที่โรงแรมชั้นเพนท์เฮาส์ของเขา ส่วนตัวเขาก็หายเข้ากลีบเมฆไปเกือบ2 วัน แต่ยังมีบอดี้การ์ดของเขาคอยดูแลเธออยู่ อันที่จริงริคาโดก็ไม่ได้ห้ามให้เธอไปไหนมาไหนหรอก เขามีเงินสดให้เธอช้อปปิ้ง เธอออกไปช้อปปิ้งบ้าง ซึ่งมันเป็นของใช้บางอย่างที่สำคัญ บางครั้งเธอก็แอบกลับห้องไปบ้าง อพาร์ตเมนต์ของเธอเละเทะเหมือนเคย จ๊ะจ๋ายังไม่กลับจากเกาะ หรือว่าจะกลับมาแล้วก็สุดจะรู้ แล้วอาจจะออกเที่ยวกับเพื่อนหรือหนุ่มหน้าไหน ก็สุดจะคาดเดา แต่พอเธอกลับไปที่โรงแรมก็ออกอาการเบื่อ เพราะริคาโดยังคงทำงานของเขายังไม่กลับมา พอดีกับที่พี่นีโทรหาเธอพอดี จัน จันจ๋าจัน พี่ขาดนางรำ พรุ่งนี้เย็นว่างไหม มีงานเลี้ยง เปิดตัวโรงแรมใหญ่ เขาจ้างมาทางพี่ ให้หานางรำ พี่ก็หาไม่ทันน่ะสิ เพียงเท่านั้นช่อจันก็ตาโต มันเป็นโอกาสพิเศษของเธอที่จะได้เงินมีเงินไว้ใช้ คนเคยไม่อยู่นิ่ง ก็รีบตกปากรับคำทันที ยังดีว่าการอยู่เฉยๆ ยังดีกว่าการอยู่เฉยๆจริงไหมล่ะ จันจะไปค่ะพี่ แล้วเจอกันนะคะ ตอบรับไปอย่างตื่นเต้นแล้วหาวิธีให้ตัวเองอย่างวุ่นวาย ว่าเธอจะหาวิธีไหนหนีจากบอดี้การ์ดของริคาโดได้ ส่วนทางด้านของจ๊ะจ๋าก็กำลังกลับมาที่อพาร์ตเมนต์พอดี กำลังคิดจะหาอะไรทำแก้เซ็งพอดี ก็เห็นข้อความที่เขียนเอาไว้ ซึ่งมันเป็นข้อความจากช่อจันทร์ว่าเธอไปรับงานเป็นนางรำ จึงยิ้มกริ่ม พลางเบะปากอย่างดูถูก อย่างเธอคงไม่คิดทำงานที่ได้เงินเพียงน้อยนิดเช่นนี้ อีกส่วนที่กำลังเซ็งกับการหายตัวไปของริคาโด ซายูริ ผู้ซึ่งไม่ยอมแพ้ เจ้าหล่อนถูกทิ้งเอาไว้ที่ญี่ปุ่นมาหลายวันแล้ว จึงบินมาตามหาเขาที่ประเทศไทย จนรู้ข่าวว่าริคาโดพักอยู่ที่ไหนจากบอดี้การ์ดที่เขาเคยใช้ให้เฝ้าหน้าห้อง แล้วหล่อนลองดีเล่นลับกับชายคนนั้นเพื่อแลกกับข้อมูลของริคาโด จนรู้ว่าริคาโดกำลังมีงานเลี้ยง เปิดตัวโรงแรมใหม่ หล่อนจึงหมายมาดจะหาชุดสำหรับงานเลี้ยงสวยๆ ขณะที่ริคาโดเองก็หวังให้ช่อจันทร์มาเป็นควงคู่ในงานของเขา จึงจัดหาชุดราตรีแสนสวย พร้อมช่างแต่งหน้า เมื่อบอดี้การ์ดของเขาแจ้งมาว่าช่อจันทร์อยู่ที่ไหนชุดก็ไปอยู่ที่นั่น เขาส่งชุดตามไป พร้อมช่างแต่งหน้าโดยไม่รู้เลยว่าทุกอย่างกำลังกลับตาลปัตรไปหมด จบแล้วนะคะ บ่วงรักมาเฟียเนาะ ตอนที่10นะคะ ขออภัยเนอะอยู่ดีๆดนตรีมันดัง แล้วก็อาจจะมีเสียงฝนเสียงฟ้านิดหน่อยนะคะ ต่อฝากนิยายด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็หวังว่าจะสนุกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะ ตาจะได้มีเงินเดือนไว้กินใช้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้รับ หากใครถามว่ามีกี่ตอนแต่ยังไม่ทราบนะคะ เพราะว่าตายังเขียนวันต่อวันเนาะ ตามีงานประจำนะคะ แล้วก็การมานั่งเขียนนิยายเนี่ย ก็ใช้เวลาในช่วงที่ทำงานเสร็จแล้ว แล้วมานั่งเขียนนะคะ ซึ่งวันนี้มันค่อนข้างหนักหน่อยนะ เพราะเป็นวันไหว้ ตาก็เลยง่วงค่ะ <laughs> ไม่ใช่อะไร ตาตื่นเช้าเนาะ ทำงานเหนื่อยนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ